สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้พี่ชื่น เอากล้วยหอมลง กล้วยหอมลง แล้วดูสิก็หวีเนี่ย หวีนี้เขาก็เขาเขาก็ยังไม่แก่นะคะ แต่สูงมากเลย สูง อู้ย สูงไม่รู้จะสูงไปไหน สูงและหักคอลงมาอีก ความจริงอายุเขาน่าจะไปได้อีกสักสิบวันนะ แต่ลูกเขาเหลืองแล้วนะคะเนี่ย แต่หวีเขาจะเล็กๆ เราก็ต้องตัดมาอีก แล้วก็มีมีแบบที่เขาสวยๆก็มีนะคะ นี่ค่ะ สวย สวยเหมือนรอบที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้กล้วยกล้วยน้ำว้ามาอีกสองเครือ สองเครือนี่เขาก็จะเป็นเพี้ยเขาก็ไม่ค่อยเสียสวยเท่าไหร่ เราก็ต้องเอาเอามาเอาลงมา นะคะ เขาจะมีเม็ดขาวๆนะเม็ดเม็ดขาวๆนี่คือตัวเพี้ย ที่ตัวเม็ดขาวๆนี่เขาเดินได้ด้วยนะคะ และพอเราไปจับเขาเนี่ยนะ เขาจะเหมือนจะมีเลือดด้วยนะ เนี่ย ต้องแยกต้องเอาแยก ไม่ไม่บ่มกับกล้วยหอมเดี๋ยวจะไปติดกัน นะคะ ก็ต้องเอาต้องเอาไปขายถูกๆ แต่ก็ขายถูกก็ขายได้ เราก็ขายไปหวีละสิบห้าบาท ถ้าเราไม่เอาลงนะเขาจะดำดำปิดปีเลย ดำแบบเพี้ยกินเลยนะ แต่เขาก็สวยแล้วเหลืองเหลืองแล้วล่ะอันอันที่กล้วยหอมนี่นะคะ เหลือง ที่อยู่ติดบ้านนะคะ แต่พี่ชื่นจะจะไม่เอาไปมากก็เข็ดตั้งแต่ตอนนั้น ไอ้ที่เขาดำๆนี่คือ เขา ตอนที่อยู่บนบนเครือนะคะ ลูกเขาใหญ่มากแล้วเขาก็ เขาก็เอ็นไปทับ หวีข้างล่างหลังเขาจะดำๆนี่ค่ะ แต่ก็พอใจเพราะว่าเขาเขาแก่จัด รอบที่แล้วเอาไปขายไม่ไม่มีใครติเลย เพราะว่า มันมันสุกบนต้นด้วยนะคะ สวยๆตรงนั้นเลย แล้วมันมันจะมีอีกอย่างพี่ชื่นจะเล่าว่าโอ้โหแทบจะเดินไม่ได้เลย พี่ชื่นจะไปไอ้แฟงลูกเนี้ยนะจะไปค้ำ เอาไม้จะไปค้ำกลัวว่ากลัวเขาตกเขาไปดึงกล้วยเล็บเล็บมือนางอยู่ใช่ไหมคะเขาไปพันกับกล้วยเล็บมือนาง พอพี่ชื่นไปจับหืมเขาล่วงมาเลย ใส่หลังเท้าโอ้โห เจ็ดโลอ่ะพี่ชื่นเอามาชั่งดูเจ็ดโลแล้วมันร่วงใส่หลังเท้าเรา อือหือเซ็งมากเลย ปวด ต้องรีบเอายาหม่องไปทาเลยล่ะอือหือ ของแบบ อยู่ๆมีอะไรไม่รู้มากระแทกหลังเท้าเราอย่างเงี้ยนะหือ พี่ชื่นนั่ง บีบไปสัก พักเราก็จะลุกขึ้นได้ เอารีบมาเอายาหม่องไปโปะเลย นี่ค่ะ สวยไหมสวยไหมกล้วยพี่ชื่นนี่ยังมีอีกเครือหนึ่งนะคะเนี่ยกล้วยน้ำว้านะแต่มันดำดำเป็นเพี้ยปุ๊ดปือเลยแต่พี่ชื่นไม่ได้ถ่ายให้ดู ดำแบบ เราก็เอาไปแต่ที่ว่ามันพอขายได้เอาไปวางให้มันเยอะๆว่ามองเรามองว่ามีของเยอะนะคะนะ แต่ก็เอาเอากล้วยหอมมาแก้หน้าได้ เก็บมะเฟืองมาจิ้มพริกเกลือกิน พี่ชื่นก็อย่างเงี้ยอยู่ในสวนก็อะไรที่กินได้เราก็กินไปเอาใส่ท้องไป ไม่ต้องเลือกเราก็ไม่ได้ไปซื้อนะ กล้วยก็ไม่อะไรก็ไม่ได้ซื้อ ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวพอวันที่พี่ชื่น เปิด เดี๋ยวพี่ชื่นถ่ายให้ดูอีกทีว่า ความงามจะเป็นยังไงมั่ง ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ